หนองน้ำอีกแล้ว
เข้ากันได้แล้วเหรอกูยังเข้าไม่ได้เลย
เปิดผีมีอะไรบ้าง
เข้ากันได้แล้ว
อ้าวเข้าได้แล้วเหรอ
เข้าได้แล้วเว้ย
อ้าวทำไมกูเข้าไม่ได้อะ
กูยังเข้าไม่ได้เลย
อ้าวพวกเองบั๊กหรือเปล่า
เออยังเข้าไม่ได้เหมือนยังเข้าไม่ได้เลยเนี่ย เข้าไปตอนไหนเออสำเร็จโอเคโอเคได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เข้าได้แล้ว
เออผีมาแล้วเฮ้ย
หนีเนี่ยเป็นน้อง
ผี ขอใครก็ได้ที่ไม่ใช่เบลกับพลายคนคุกก็ได้นะเออ
อะไรวะไออะไรวะ
ถึงแม้คนคุก
ไอเนสบิง
อะไร ไอเนสปิงอะไรวะ
อยากเป็นเด็กแว้นมาต่อยผี
คืออะไรวะ มันเก็บตังค์ซื้อเอาจ้า
ใช่เก็บตังค์ซื้อ
เป็นเขี้ยวหนุมานก็100 กว่าบาท500 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นพดด้วงหูไม่ต้องพูดถึงหมื่นบอลหมื่นพดด้วง
เกิดไหนเนี่ย เกิดไหน
กูเบื่อ
กู
ไม่รู้
หนองน้ำอะนะ
ต้องขยันเก็บ
แต่ดีเล่นหนองน้ำมาเยอะมากเลยนะอ้าวค้าง
ไม่ได้ดีกว่า
อ้าวขยับไม่ได้
ต้องค่อยๆ
อ่ะขยับได้ละ
บั๊กแบบ
อ้าว
ขยับได้ละขยับได้ละ
ภาษาสิน
ปิงแดงเยอะเปิดแดงเยอะๆโอเค
อุ้ยเฮีย มาถึง
แม่เพื่อน
ก็ล่อกูเลยเหรอมาถึงก็ล่อกูเลยเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อึ๊บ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 
เนี่ยสายสิญจน์แต่ไม่มีไอเนี่ยไม่มีธูปอ่ะ
ใส่สินมันทำอะไรไม่ได้นะอุ้ยผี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  ผีผีกูเจอผีกูเจอผี
ภาษาสิญจน์ไม่มีค่าเหรอนี่กูเก็บมาทำไมวะเนี่ย
หนีก่อนเฮียนี่อะไรวะ
นี่
ใส่สิน
แล้ว
เอามา
ไอ้เฟิร์มเนี่ย
มึงใครเนี่ย
ของดี ของดี เราเองไง
เฮ้ย
E Q
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Q เร็วสิเร็ว
ทำอะไรอ่ะ
เป็นกับดักเป็นกับดัก
เออ
เป็นกับดักให้ผี
เยี่ยมมากเพื่อน
เอาสายสีมาแปะไว้ก่อน
ไม่มี พิธีอยู่นี่
Q E
อีกกล่องแดง
7K โคล่ามาร์ 7K โคล่ามาร์
เฮ้ยใครจะทูบวะใครจะทูบไปเอาให้หน่อย มีคนจะทูบ
นี่ไงกูเจอทูบละ
เดี๋ยววะ กูประคำเดินไปก่อน
มันเดินผ่านมันเดินผ่านตรู
ดีๆมาดิ
เฮ้ยได้สายสิญจน์แล้วสายสิญจน์
ดีๆมาดิ
อุ๊ยมันวิ่งมาแล้วท่านผู้ชม
ปกป้องกูด้วยไอเอิร์ธ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมมันวิ่งมาแล้วท่านผู้ชม
แป๊บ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 
เฮ้ยโอ้มันวิ่งเร็วมาก
กูได้ วางไปก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งเร็วมากเบิร์กอะไร
ผี อะไรผี
เบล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 
อะไร
ต้องการขวานอ่ะ
มึงมา มาดิมา ไอ้เหี้ยมันเปิดโล่ไอ้ชิบหายเปิดโล่ มันเปิดโล่เดินผ่านสายสิญจน์อย่างสบายใจเฉิดเลยดื่มโดบซะ
ทำนี่ผีอะไรอ่ะ
ตะปูเก็บมา
เบล กูรอด
หากูหาขวานอ่ะ
โอ้ดีนะกูพก energy drink มา
โอ้ยโอ้ต่อหน้าตรูเลยโอ้ย
เฮ้ย energy drink อีกแล้วโอ้ยเจอแต่ของดีวันนี้
เฮ้ย เดี๋ยวเก็บมา
เจอยาวะ อี ไอ้เหี้ยกดผิดชิบหายแล้ว
ไม่กูผิด
มันไปแล้ว
คิวเอ้ากดไม่ทัน
ใช่แล้ว ยังไงวะน่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค
โอ้ยเกือบ
เชื่อมึง
โอ้ยเฮียเฮียอุ้ย
ได้ทูบได้ทูบแล้วได้ทูบแล้ว
ตาล
ได้ทูบแล้วได้ทูบแล้วแท็กหน่อยแท็กผีอยู่ไหนกด F กด F แท็กผี
ไอ้เฮียมันวาร์ปหากู
อะไรเนี่ยสายสิญจน์ <coughs>
แล้วพวกมึงมาคุมกันกูหน่อยดิใครก็ได้กูเจออุตส่าห์เจอขวานแล้ว
อุ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา
นี่
นุ่นพามาทำไมเนี่ยนุ่น <laughs> คุณนุ่น มันไปยังวะไปแล้วโอเค จะไปโอ้ยตรงนี้มีโอ่งโอเคจำไว้
อุ้ยกูตายค่ะ
เร็วเล
เฮียไม่มีใครช่วยกูเลย
ย ตายตรงนู้นด้วย
โอ้โหแล้วมัน ตายตรงที่กูกำลังจะไปหามึง อึ๊บอึ๊บ
กูขวานตกไว้อะ
อึ๊บ อึ๊บ อุ้ยโอ้โหโอ้โหเจ็บมากปิดประตูใส่ เปิดประตู
แท็กผีให้หน่อยก็ได้นะแท็กผีให้หน่อยผีอยู่ไหน ไม่มีใครแท็กผีเลยเหรอ
อยู่กับกู มันอยู่กับกูเนี่ยแหละ
แท็กดิแท็กกด
เอาคนเก็บกูแล้ว
F กด F แท็กผี
แอบก่อนโอ้ย
เฮ้ย
<coughs>
ขนมปังอะ
ตอนนี้น้องครางแล้วโอ้ <laughs> แล้วนุ่นอยู่ไหนเนี่ย
อย่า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 เร็วอย่าอย่า
นุ่นอยู่ไหนวะ
ขอบคุณมากเลยน้องรัก
อ่ะมีคนชุบนุ่นแล้ว
ฮึบ ฮึบไอ้เฉยไม่ได้ไม่หลอกไม่หลอกกู มุดโอ่ง โผล่ฝั่งนี้
เอาหวานแล้ว
แล้วก็มาหากูอีก
จิบหาย
ก้มกูสิก้ม
ตามใครอยู่ตอนนี้มันตามใครอยู่
มันตามเอิร์ธอยู่
ตามกูเลย เร็วกูจูกันอยู่
คิวคิวคิว
ลง
<coughs>
กูจูกันอยู่เร็ว โอ้ โหลงตุ่ม
จุกไปจุกจุกจุกต่อไปจุกต่อไป
จูคอ ว้า
เฮีย
เฮ้ย
E Q
เดี๋ยวเลยทำพิธีอันสุดท้ายไม่ใช่อันสุดท้ายที่อันแรกสายพ่อง ที่จริงมันไม่ควรใช้ลูกประคำต่อยกับมันนะ
อยู่ใครอยู่ใคร
อุ้ยโดนกูอีกแล้ว
เจ
อึ๊บ
นเสื้อม่วงเลยเร็วดิ เอามันไม่ช่วยเพื่อนด้วยมันไม่สวดต่อ
เอานู่น <laughs> จะช่วยเอิร์ธ ใช่นุ่นปะวะใช่นุ่นปะวะปิดประตูใส่ก่อนแล้วมานอนตื้นกันโอเคหนีก่อน
ไอเจ
มาหากู
นเสื้อ ตามนู่นแหละแต่เจนเสื้อม่วงนั้นไม่ใช่นั่นเพื่อนอีกคนนึง มีเข็มเฮ้ยนั่นเข็มอ๋อนั่นเข็ม
โอ้ยเกือบตาย
พยายามอย่าวิ่งอ่ะนุ่นเกมเนี้ยอย่าวิ่งเจอผีค่อยวิ่ง
เดี๋ยวรอมานะจ๊ะ
จัดให้กูจัดให้
กูเห็น
ไม่โดน
ข้าเห็น energy drink อยู่ตรงหน้าข้า
กูขอโทษ
เมื่อกี้ข้าเห็นยาแวบๆข้าขอไปเก็บก่อน
เฮ้ยเพื่อนไหนกัน
โอ้ยา
อยู่ไหนกันหมดอ่ะ ไม่มีเพื่อน
อันนึง
เบลอย่าเพิ่งมาหา
เบลอยู่กับใคร
โอเค
อยู่กับกูค่ะ ทำไมอีเบลอีเปรตเอา
ใครมียา
ใคร
หมด
บ้าง
สวดอยู่วะ
แล้วค่ะ
ใครสวดอยู่ใครสวดอยู่
กู
โอ้ยนู่นมีคนสวดมีคนสวดอยู่มีคนสวดอยู่
มึงกูคงต้องตายแล้วล่ะกูไม่ไหวอ่ะ ตายแล้ว
โอเค
เปรตนี่เป็นเฮียอะไรกับกูมากวะอี
โอเคเสร็จหนึ่งที่
อุ้ยโอ้โหมันอยู่ตรงนี้วายโอ้ยโคลามาร์ทอึบหนีหนี
เอาไม้หวายแยงหีมาเลยไอสัตว์
เฮ้ยปอน
ยา <laughs> เออจะตามกูสิ
แอบตู้
ยา
เรียนว่ะ
ไปไหนแล้ว ไปไหนบ้างไปไหนไปไหน
อย่าเก็บสิเออไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย
เอากูออกมาก่อนแล้วกัน
มันมากูจุกเข้าโอ่ง โอเคเข้าโอ่ง
ตรงนี้ต้องใช้ทูเพื่อ
ใช้สิ โอ้โหแม่งเอ้ยโอ้ไม่ปล่อยกูเลยนะ
นี่
ตาย
เดี๋ยวบอลกูเปิดกล้องอยู่
กูตายแล้ว
E E Q อันหนึ่ง เจนยาทิพย์ไปช่วยแทนน้าที
<laughs>
E E
นี่มัน
Q
กำลังนี่อยู่มันกำลังนี่อยู่แต่อย่างแม่งเอ้ย
เจอตะปูแล้ว โอ้เห็นออร่าอยู่ตรงนู้น <laughs> กูเห็นออร่าอยู่นู้นดูได้ไหนมันเดิน
พี่ขาช่วยหนูหน่อยค่ะใครก็ได้
มานี่มันเดินมานี่
ช่วยกูด้วยเพื่อน่
มันเดินมานี มันเดินมานี่แป๊บนึงนะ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  แป๊บนึง โอ้เจนอย่ามาทางนี้สิ ปาก
แล้วตัวกูไปไหนเนี่ย เออมันมาแล้ว
วิ่งสิครับไอ้เหี้ย เอ็นจีดิงก็ไม่มี เหี้ยอะไรเลยไม่มีเหี้ยอะไรในกอไผ่เลย
<laughs> ตู้อยู่ไหนเนี่ย ตู้วิญญาณที่ไหนวะเนี่ย
เออนั่นอะไรวะอ๋อยา
อันนั้นรุ่นตายเหรอ
มายัง
นี่ไงตู้อยู่นี่เอิร์ธ
ใช่กูตามมาแล้ว
เอิร์ธมึงช่วยกูก่อนได้ไหม
เอ้ากูไม่เห็นมึง
ไม่เห็นได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเขียวเหมือนกันยากับวิญญาณเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มันเขียวเหมือนกันยากับวิญญาณเนี่ยมึงรู้ไหมปอน มึงไม่รู้เลยเหรอมันเขียวเหมือนกันแล้วกูจะรู้ไหม กูเจอพระแล้วปอน
ผี
มันมาแล้ว
เฮ้ยสวดไปสวดไป
กูเจอพระแล้ว
เจนยานทิพย์กำลังไอ้นี่อยู่
อีเจ๊มาแล้วอีเนี่ย
แป๊บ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 กูสวด
<laughs>
กูชุบมันอยู่ชุบมันอยู่โอเค
ตื่นขึ้น
ได้ยินเสียง
เฮ้ยตูนี้
ไอ้ตรงนู้นบอลกูปักธนูกูปักไอ้นั่นให้แล้วไปสวดดิไปสวด
ตัวนู้น อันนึง
ตรงนู้นนะปักตะปูให้แล้ว อันนี้เลยวะขอไอ้จริงกูปักคำเอามาก็ได้ปะ
เอิร์ธ มันเห็นพวกเราแล้วเว้ย นั่นไงกูว่าแล้ว ลงน้ำ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งโล่เปิดโล่เฮีย ลงน้ำ แล้วมันก็ว่ามาหากูเชื่อกูเหอะ
ผีนักว้าวะ
Destroy Spirit Destroy ถ้ากูได้ตอนไหนวะ
เฮ้ยอะไรวะ <laughs> สัตว์กูเลือไข่ กำลังวิ่งมาหากูด้วย อุ้ยอุ้ยอง
ทิ้ง
เข้า โอ้โห
วุ่นวายมาก
อึ๊บนี่จุกมาเตอร์
สรุปมันวุ่นวายมากเลย
อุ้ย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 นี่
มา
ไม่นะไม่นะ
มา
สาดน้ำใส่กูตาย
คิวคิว อันนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคกับดักได้แล้ว
เหลือสองคนละเหลือสองคนละ สู้ๆเพื่อน
เจนยานทิพย์อยู่ไหน
อยู่อีกฝั่งหนึ่งกำลังหนีผีอยู่
โอเคหนีไปนะ <laughs> หนีไป
มีพูดได้นะอย่าเข้ามา
ดูเจนวันดูเจนด้วยดอยเจนอย่าดูกู คิวคิวอี ดูเจนดูเจนอย่าดูกู
เจน กำลังหนีอยู่เจนกำลังหนีอยู่
โอเค
โอ้ย
บอกเจนด้วยมันมาหากูไหม
เขาครางแล้วเขาคราง
คิว คิวคิวโอเค
เขาครางแล้วเว้ย ใช่เจนมาเลย
หมดเลย
มาแล้ว
E E E
ผีอยู่ไหนวะเดี๋ยวดูก่อน
อีนะระวังอีนะ
เฮ้ย
กดผิด
เอิร์ธผีไปหามึง
เฉย เอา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 
อ้าว
ผีไปหามึงอ่ะไอ้
กูหลุดเฉยเยี่ยมเยี่ยม
สวดมนต์ต่อ
E U E แม่งหนี ปัญหากูไม่เจอเว้ยกูเหลือดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายคือกูร่วงเลยนะ Q E E ดอกสุดท้ายนี่คือกูร่วงเลยนะกูโดนสุดท้ายอะ
เอิร์ธเจนมาหามึง
Q Q Q
เอิร์ธเจนมาหามึง เจนกำลังวิ่งหนีผีอยู่เอิร์ธไปสวดต่อเร็ว
โอเค จีมันลงมาหากูเลยแหละเหี้ย
พี่โอ
นี่ไง สาดน้ำมนต์ใส่แม่ง เจน ข้าเอาของมาฝาก
ผีไหนวะเดี๋ยวดูให้
ระวังผีอยู่ข้างๆมึง
ชิบหาย
มันหัวล้อได้มันวาก
มา มามามามึงมา มา
มันวาร์ปเอิร์ธมันวาร์ปมันวาร์ปหามึงแล้ว
หาย
อ้าวมันไปแล้วนี่ว่ะ
เอ้ย
มันไปแล้ว
โอ้ยเจนกูจะสวดมนต์ เอาเจน
เจนไปสวดแทนมึงอ่ะ
เอาแล้วกูล่ะกูอยากไปสวดนะแต่กูกลัวมันตีกูตายดิเฮีย เอากูหายาก่อนแล้วกันนะ
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอิร์ธมันมาแล้วเอิร์ธข้างหลังมึงข้างหลัง
เยอะ เอา
กูตายแน่
<laughs>
มาอ้าวหาย อ๋ออยู่ดี
กูกับผีอยู่
อ๋อมันตีเจนอยู่มันตีเจน
เฮ้ยเจนคนนี้มันอึดจังวะ
แป๊บ
มีผัวดีนะเว้ยเจนอึดเนี่ย
สวดมนต์ สวดมนต์ สวดมนต์ซะ เจนประตูเอ้ยกูจะสวดไหมกูจะสวดไหมเนี่ย
<laughs>
เอาไม้หวายมาดีกว่าไม้หวายมา
โอ้แล้วกูตายตรงนั้นดีวะ
ไปแม่งยับยับเลย เฮ้ยอีอ่ะ
เดี๋ยวดูเจนให้เดี๋ยวดูเจนให้
โอเค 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 โอ้โหแม่งจะเสร็จแล้วเนี่ย E Q E เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหนื่อย
ผีอยู่ไหนวะหาผีไม่เจอแล้ว
E Q
ผีอยู่กับไอ้เจน
E กูว่า
เหรอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออว่ะผีอยู่กับเจน
ใช่
E
ใกล้เสร็จยังอีเอิร์ธ
ตายแล้วครึ่งหลอดครึ่งหลอด
โอ้โห
คือหลอนพ่อมึงนี่คือใกล้เหรอ
<laughs>
เราเล่นนะ ไกลแล้วใกล้จะจุดที่สองแล้วอีกนิดเดียว
อีเบลหายไปแล้วอีเบลไม่ตามอีเจนแต่ตามอยู่นี่หว่า
อีกนิดเดียว เชี่ยเอ้ย
ใครสวดมนต์เยอะสุดวะใครสวดมนต์เร็วสุดวะ
กู จุดที่สอง
ตบผี
ขอยาอย่าเพิ่งต้องการยาก่อนกูจะตายพอมึงเห็น
ตามอีเจนอยู่
เลือดกูเหลือปิ่มเดียวเหี้ย
<laughs> โอเค
สายสิญจน์เอามาก็ได้วะเอามาก็ได้อะ เอามาก็ได้อะเอามา
ทำอะไรอะ
E
ลำบุก
Q Q สายสิญจน์มาก็ได้อะสายสิญจน์มาก็ได้ โอเค ไม่ไหวมา
เยี่ยม
กล่องแดง
ไอเกมนี้ฆ่าผีได้ปะฆ่าผีอ่ะ
ฆ่าได้ตอนนี้ฆ่าได้แล้วเนี่ยตอนนี้
มันอยู่นู่นอ่ะ
สายสิญจน์อีกแล้วกูต้องการยาเฮ้ยกล่องแดงอีกแล้ว
เดี๋ยวดูผีให้เดี๋ยวดูผีให้
เจน รอนาแป๊บหนึ่งนาเลือดจะหมด
เจนหนีอยู่เจนหนีอยู่
นายังสู้ใครไม่ได้
เจนหนีอยู่
โอ้ยสายสิญจน์อีกแล้ว
เจน มาหาผัวมึงแล้ว
กล่องแดง
ไอเจนตาย
เอาไปอยู่ใกล้กูด้วย
เออ
กูก็จะตายเหมือนกันเนี่ยอ้าว สัตว์เอ้ย
เรียบร้อย โอ้
กูจุกนากูเล่นจุกนานสุดเลยเฮีย
โอ้ โอ้ ตาย